สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็ได้ซื้อรองเท้ามาฝากคุณแม่กับคุณพ่อผมนะครับ ก็แม่ผมขายของอยู่ในโรงงานน้ำตาลนะ นี่เอามาให้ถึงที่เลย เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับ ลูกไม้สวัสดีครับตอนนี้สวัสดีครับ
มีอะไรกิน
นี่แหละคุณแม่ผมเอง คนนี้
สวยไหม มา ลองดูซิใส่ได้ไหม
เบอร์อะไรสามแปดไหม
สามแปด
อืมแม่ก็ใส่สามแปดมันดีนะ
อาจจะลองใส่ใส่ดูสิ
ดีนี่นะแม่ใส่เบอร์สามแปด
พอดีนะ
อืม
นี่เนี่ยวิบวับวิบวับด้วยเห็นไหม อืม
อืมอืม
เอาใส่อีกข้างหนึ่งดูมันใส่ได้ไหม
ไม่ได้ แม่ก็ใส่สามแปดเบอร์เดียว
ได้นะ เดี๋ยวเอานี้ให้พ่อ
พ่อเขามีแล้ว
ก็ซื้อมาให้แล้ว
แล้วบอลซื้อยังอ่ะ
นี่ไง ใส่อยู่เนี่ย นี่
อืม
คุณแม่
อืม
ได้รองเท้าคู่ใหม่
สักพักมีอยู่เลยก็มีใส่อยู่
คู่นี้โรงงานเขาแจกมา
เดี๋ยวดูดิ
โรงงาน เออผมเหมาะ
ได้อยู่นะ
ผมเหมาะลูกผมเหมาะพอดี
โอเค
เออ พอดี เออผมเหมาะลูก